ครับสวัสดีครับเรตาพรฟาร์มนะครับ ก็ เริ่มการผลิตแล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ อันนี้ยังเป็น เหมือนกับว่าทรงใหม่แต่ว่ายังเป็นขนาดเดิมนะครับ รุ่นใหม่ก็คือจะยาวอีก50เซนนะครับ ท่อนนี้นะครับจะยาวเพิ่มอีก50เซนนะครับ เพื่อที่จะใช้สำหรับรถ ขึ้นรถ6ล้อรถ10ล้อนะครับ แต่ว่าจะเป็นทรงนี้นะครับ จะมีสะพานนะครับสะพานแขวนนะครับ เพื่อ เสริมความแข็งแรงนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีสะพานแขวนเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ เราเงียบหายไปนะครับ เพราะว่า ช่าง ก็ น้ำท่วมมันบ้างอะไรบ้างนะครับพอดีพายุเข้านะครับ ก็พอดีมีโอกาสได้ทดลองรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ที่มันยาวกว่าเดิมนะครับ ทดลองรุ่นใหม่ แล้วก็ พัฒนา พวกระบบปลดล็อกใหม่อีกนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ